เฮ้ hello ว้าว สวัสดีครับ ว้าว โอ้ นี่มัน buffalo เอ้ buffalo pig หมู เดินได้ไหม หมูเดินไม่ได้นะ หมูขาพิการ เอา นี่ไทรเซราทอปส์ ว้าว ไทรเซราทอปส์เดินไปนู่นเลย นู่นไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่เพื่อนๆรออยู่ตรงนู้น อ้าว cow แม่วัว cow ขาเป็นอะไรทำไมเดินถอยหลัง โอ้ไดโนเสารัส ไปเลย ขาเจ้าพิการแน่เลย Buffalo โอ้ buffalo no เย่ buffalo ตัวนี้เป็นไง โอ้โห เดินไม่ได้ทักตัวเลยนะ โอ้ นี่ไง โอ้ หางชี้ขึ้นฟ้าเลย เย้ โอ้ my god โอ้โห เจ้าทีเล็กมาถึงนี่แล้วนะครับ ควายเจ้าควายก็ตามมา โอ้ โดนควายขวิดไปแล้ว โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย